สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Good View เรื่องราวในวันนี้จะเป็นเรื่องเล่าต่อจากคลิปที่แล้วที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าเยจง แต่จะขอเท้าความเดิมสักเล็กน้อยสำหรับคนที่ยังไม่ได้ฟังในคลิปก่อนหน้า แต่หากใครอยากย้อนกลับไปฟังจะแปะลิงก์ไว้ในช่องคอมเมนต์นะคะ ช่วงปลายรัชสมัยของพระเจ้าเซโจ ช่วงนั้นเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการเปลี่ยนผ่านรัชกาล แม่ทัพนามิเป็นที่โปรดปรานของพระองค์ และแม้จะเคยมีการโต้เถียงฟ้องร้องกับกูซองกุนอีจุน เพราะความอิจฉาจนถึงขั้นถูกสั่งขังมาแล้ว แต่ด้วยความเป็นคนเก่งมีความสามารถ พระเจ้าเซโจจึงยังคงไว้ชีวิตและใช้งานเขาในตำแหน่งสำคัญ ซึ่งก็ต้องเข้าใจว่าในสมัยพระเจ้าเซโจและพระเจ้าเยจงนี้มีความอ่อนไหวทางการเมืองอยู่มาก เพราะพระเจ้าเซโจขึ้นครองราชย์โดยการแย่งบัลลังก์จากพระเจ้าทันจงผู้เป็นหลานที่ยังทรงพระเยาว์อยู่ ทำให้พระเจ้าเซโจถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในประวัติศาสตร์เกาหลี ว่าเป็นกษัตริย์ที่ขึ้นครองราชย์อย่างไม่ชอบธรรม บวกกับเหล่าขุนนางที่ช่วยพระองค์ชิงราชบัลลังก์ก็มีอำนาจมากเกินจนพระองค์เองก็ไม่สามารถควบคุมได้ อีกทั้งพระเจ้าเซโจเองทรงหวาดระแวงว่ากลุ่มขุนนางที่เคยช่วยเหลือพระองค์เหล่านี้อาจหันกลับมาเป็นภัยในอนาคต จึงเริ่มลดบทบาทของขุนนางเก่ากลุ่มฮุนกูกงชิน และหันไปพึ่งพากำลังทหารมากขึ้น และก็แต่งตั้งกลุ่มขุนนางรุ่นใหม่ในสายทหารนี่แหละขึ้นมาคานอำนาจกับกลุ่มเก่า และก็ทำให้กลุ่มขุนนางรุ่นเก่าลดอำนาจลงไปบ้าง และในช่วงเวลานี้ในปลายรัชสมัยของพระเจ้าเซโจก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งคือ องค์รัชทายาทอึยกยองเซจาสิ้นพระชนม์ พระเจ้าเซโจทรงกริ้วและต้องการขุดหลุมพระศพของพระมเหสีฮยอนด็อก พระมารดาของกษัตริย์ทันจง เพราะเชื่อว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้องค์รัชทายาทอึยกยองเซจา พระโอรสองค์โตของพระองค์สิ้นพระชนม์ก่อนวัยอันควร อันที่จริงนั้น เรื่องราวเหล่านี้เป็นตำนานเล่ายุคหลังไม่ใช่สาระจากโชซอนวังโจชินหลกโดยตรง แม้จะมีงานสมัยใหม่เล่าถึงความฝันวิญญาณของมเหสีฮยอนด็อก แต่แหล่งพวกนี้เองก็จัดเป็นแนวยาซาหรือตำนานชาวบ้าน ไม่ใช่บันทึกหลักของพงศาวดาร เพราะว่าอันที่จริงแล้วองค์รัชทายาทอึยกยองเซจาได้สิ้นพระชนม์ก่อนหน้าพระเจ้าทันจงสวรรคตหนึ่งเดือน รวมถึงเรื่องการขุดหลุมพระศพของมเหสีฮยอนด็อก ก็มีการขุดจริง แต่เป็นการขุดหลังจากเปลี่ยนขั้วอำนาจ พระเจ้าเซโจได้สั่งปลดฐานันดรของมเหสีฮยอนด็อก จากพระราชมารดาของกษัตริย์ทันจง และมีการขุดย้ายสุสานโซรึงของพระนางจากบริเวณอันซัน ไปไว้ใกล้ชายน้ำชายทะเล แต่จุดประสงค์เพื่อเป็นการลดเกียรติทางการเมืองของราชวงศ์สายทันจงต่างหาก และเรื่องเกี่ยวกับคำสาปของมเหสีฮยอนด็อกก็เป็นเรื่องเล่ายาซาหรือเรื่องเล่าชาวบ้านไม่ใช่เรื่องที่ถูกบันทึกในชินโลกและเรื่องเล่าเหล่านี้มักจะถูกนำเสนอจากสื่อสมัยใหม่ ซึ่งอาจมีรายละเอียดแตกต่างกันไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือพระเจ้าเซโจมีพระประสงค์ต้องการย้ายหลุมศพของพระเจ้าเซจงซึ่งเดิมทีหลุมพระศพยองหนึ่งของพระเจ้าเซจงและพระมเหสีโซฮอนถูกสร้างอยู่ข้างๆหลุมพระศพของพระเจ้าแทจงพระอัยกาในบริเวณกวางจูเรื่องมันเกิดจากในตอนนั้นมีสินแสผู้เชี่ยวชาญด้านดูฮวงจุ้ยรายงานต่อพระเจ้าเซโจว่าตำแหน่งเดิมยองหนึ่งของพระเจ้าเซจงนั้นเป็นที่อัปมงคลโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีคำกล่าวที่น่าสะพรึงกลัว ว่าอาจนำไปสู่การตัดขาดทายาททำให้สายสกุลสะดุดเสี่ยงสิ้นสาย และกระทบถึงบุตรคนโตและก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าเพราะมันสอดคล้องกับการสวรรคตก่อนวัยอันควรของพระโอรสพระราชนัดดาหลายพระองค์ในเวลาต่อมาอย่างเช่นพระเจ้ามุนจงโอรสองค์โตของพระเจ้าเซจงก็สิ้นพระชนม์และโอรสองค์โตของพระเจ้ามุนจงคือพระเจ้าทันจงก็สิ้นพระชนม์ถึงแม้จะเป็นการสิ้นพระชนม์โดยการประทานยาพิษก็ตามต่อจากนั้นโอรสองค์โตของพระเจ้าเซโจคือองค์ชายอึยกยองเซจาก็ดันสิ้นพระชนม์เช่นกัน และยิ่งไปกว่านั้นโอรสองค์โตของพระเจ้าเยจงอย่างองค์ชายอินซองแดกุลก็สิ้นพระชนม์อีกคนเรื่องเหล่านี้ยิ่งทำให้แน่ชัดว่าคำเตือนของสินแสผู้นี้มีความน่าเชื่อถือขึ้นไปอีกจากเรื่องราวเหล่านี้ยิ่งทำให้ผู้คนในยุคนั้นผูกโยงเรื่องราวการขุดหลุมฝังศพคำสาปของพระมเหสีฮยอนด็อกเข้ากับคำเตือนของสินแสเรื่องการย้ายหลุมศพจนกลายเป็นยาซาเรื่องเล่าชาวบ้านในยุคหลังเพราะไทม์ไลน์มันไล่ๆใกล้เคียงกัน จึงเอื้อต่อการเล่าตำนานต่อมาเมื่อพระเจ้าเซโจสวรรคตและพระเจ้าเยจงขึ้นครองราชย์เป็นช่วงที่เปลี่ยนผ่านอำนาจพวกเหล่าขุนนางฮุนกูกงชินอย่างฮันมยองเฮและชินซุกจู ต้องการยึดหลักให้แน่นตั้งแต่ต้นรัชสมัยและต้องการสร้างฐานอำนาจรัชกาลใหม่จึงใช้ยุทธศาสตร์ตัดไฟแต่ต้นลมกับบรรดาวีรบุรุษสนามรบที่มีฐานบารมีเป็นของตัวเองซึ่งแม่ทัพนามิก็คือคนคนนั้น เขาเพิ่งสร้างชื่อจากการปราบกบฏ อี ซี เอ และตีชาวจูเซินจนกระทั่งเกิดเหตุกรณีที่เรียกว่านามิยก แม่ทัพนามิถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าเป็นกบฏ และในท้ายที่สุดก็ถูกตัดสินประหารชีวิต หลังจากนั้นอำนาจก็กลับไปอยู่ในมือของฮันยองเฮกลุ่มฮุนกูกงชินอีกครั้ง ซึ่งเรื่องการโยงว่าแม่ทัพนามิเป็นกบฏนั้นก็มีหลักฐานอยู่สองสาย ในพงศาวดารพระเจ้าเยจง อย่างเยจงชินหลก มีการจดบันทึกเอาไว้ถึงขั้น มีการนัดแนะวันลงมือ มีผู้ร่วมขบวนการหลายคน และในขณะที่แหล่งข่าวเล่าเรื่องภายหลังบางชิ้น ที่ถูกเขียนหลายร้อยปีให้หลัง กลับตีความไปทางแม่ทัพนามิถูกยูจากวังบิดเบือนคำพูดและจัดฉาก โดยเฉพาะในช่วงที่ราชวงศ์หรือยุคการเมืองมีความมั่นคงแล้ว และเริ่มมีการประเมินเหตุการณ์ในอดีตอย่างเป็นกลางมากขึ้น เริ่มมองว่าคดีแม่ทัพนามิเป็นคดีการเมืองที่ถูกจัดฉากมากกว่าการก่อกบฏจริงจัง โดยยูจากวังเปลี่ยนคำพูดหรือบทกวีที่ไม่เป็นอันตรายให้กลายเป็นหลักฐานทางการกบฏอย่างร้ายแรง ซึ่งในมุมมองนี้แม่ทัพนามิจึงเป็นเหยื่อทางการเมืองและเป็นวีรบุรุษที่ถูกใส่ร้ายไม่ใช่ผู้คิดทรยศจริงๆ และจากความจริงทั้งสองสายนี้ทำให้นักอ่านประวัติศาสตร์ยุคนี้ต้องสรุปแบบระมัดระวังว่านี่คือคดีการเมืองในช่วงเปลี่ยนรัชกาลมากกว่าคดีความมั่นคงแบบขาวดำชัดๆ แม้พระเจ้าเยจงจะครองราชย์เพียง สิบสี่ เดือน แต่มีการดำเนินนโยบายและงานรัฐหลายด้านที่ปรากฏชัดในพระราชพงศาวดารโจซอนวังโจชินโลก โดยเฉพาะการจัดระเบียบความมั่นคงและการบริหารราชการแผ่นดิน มีคำสั่งห้ามการค้าส่วนตัวกับญี่ปุ่นที่ซัมโพ ก็คือท่าเรือสามท่าแถบปูซาน เพื่อควบคุมการติดต่อกับญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการเท่านั้น โดยจำกัดเฉพาะการค้าผ่านช่องทางรัฐ และทูตที่ได้รับอนุญาต ซึ่งก็สะท้อนความหวาดระแวงต่อภัยจากภายนอก และความพยายามรักษาอธิปไตยทางเศรษฐกิจและความมั่นคงของชายฝั่ง ตามบันทึกในพงศาวดารปี หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ระบุถึงการหารือเรื่องการป้องกันชายฝั่งใต้ และการรับทูตญี่ปุ่นที่มาถวายบรรณาการ ในปีเดียวกันมีการผ่อนปรนให้ชาวบ้านเข้าทำกินในทนจอน ซึ่งเป็นที่หลวงกึ่งทหาร โดยเดิมทีพื้นที่เหล่านี้สงวนไว้สำหรับการผลิตอาหารให้กองทัพ แต่ในสมัยพระเจ้าเยจงมีการเปิดให้ราษฎรเข้าใช้ประโยชน์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนด้านปากท้อง และเพิ่มผลผลิตทางเกษตรกรรม มีการจัดทำแผนที่โลก ซึ่งเริ่มต้นทำมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าเซจง แต่แล้วเสร็จในช่วงเวลานี้เป็นหลักฐานของความพยายามรวบรวมความรู้ภูมิศาสตร์ และโลกทัศน์ของราชสำนักโชซอน โดยแผนที่ดังกล่าวมีลักษณะผสมผสานระหว่างความรู้จีนและเกาหลี และใช้เป็นเครื่องมือในการวางแผนยุทธศาสตร์และการทูต และก็มีตำราทหารที่ถูกเรียบเรียงในช่วงเวลาเดียวกัน โดยรวบรวมยุทธวิธีและหลักการทหารที่ใช้ในราชสำนัก ซึ่งสะท้อนความพยายามสร้างระบบความมั่นคงภายใน และเตรียมรับภัยจากภายนอกอย่างเป็นระบบ ส่วนยองกุกแดจอน ซึ่งเป็นตัวบทกฎหมายใหญ่ของราชสำนัก เริ่มเรียบเรียงตั้งแต่สมัยพระเจ้าเซโจ และแล้วเสร็จในสมัยของพระเจ้าเยจง แต่ยังไม่ทันประกาศใช้ก่อนพระองค์สวรรคต โดยในพงศาวดารระบุว่ามีการส่งร่างให้ตรวจสอบและเตรียมประกาศใช้ แต่กระบวนการหยุดชะงักลงเมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ ทั้งหมดนี้สะท้อนภาพของรัชกาลที่แม้จะสั้น แต่ก็มีการวางรากฐานด้านกฎหมาย การทหาร การเกษตร และการต่างประเทศอย่างเข้มข้นและเป็นระบบ มีทฤษฎีหนึ่งเกี่ยวกับการสวรรคตของพระเจ้าเยจงตามที่ถูกบันทึกไว้ในพงศาวดาร พระเจ้าเยจงมีอาการประชวรจากโรคฝีที่เท้า ซึ่งก็เป็นมาต่อเนื่องตั้งแต่ก่อนขึ้นครองราชย์ และอาการก็เป็นเป็นหายหาย แต่ก่อนหน้าวันที่พระองค์จะสวรรคต มีบันทึกว่าพระองค์ตรัสถึงโรคที่เท้าว่าอาการดีขึ้นแล้ว แต่กลับกลายเป็นว่าพระเจ้าเยจงสวรรคตในวันรุ่งขึ้น และพระศพก็เปลี่ยนสีในระยะเวลาไม่ถึงสองวันหลังจากสวรรคต ทั้งๆที่เป็นช่วงหน้าหนาวที่โอกาสเน่าเปื่อยต่ำ และนั่นก็นำไปสู่ทฤษฎีสมคบคิดที่ว่าฮันมยองเฮเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการสวรรคตของพระเจ้าเยจง โผล่ขึ้นเป็นระยะในสื่อเกาหลีร่วมสมัย โดยให้เหตุผลว่าพระเจ้าเยจงขัดผลประโยชน์ต่อฝ่ายฮุนกูกงชิน และฮันมยองเฮก็เป็นตัวละครผู้ทรงอิทธิพล แถมพระเจ้าซองจงผู้สืบราชสมบัติยังเป็นเขยของฮันมยองเฮ จึงถูกนำมาปะติดปะต่อเป็นพิษทางการเมือง แต่ต้องย้ำว่านี่เป็นเสียงเล่ายุคหลังไม่ใช่ข้อเท็จจริงทางพงศาวดาร สาเหตุการสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าเยจง นักประวัติศาสตร์สมัยใหม่ได้สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ระบาดเรื้อรัง จนทำให้เกิดภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด หลังจากที่พระเจ้าเยจงสวรรคต ราชสำนักต้องหารืออย่างเร่งด่วน เพราะพระเจ้าเยจงยังไม่มีรัชทายาทที่พร้อมขึ้นครองราชย์ จริงอยู่พระองค์มีโอรสสองคน องค์โตคืออินซองแดกุลที่สิ้นพระชนม์ไปตอนอายุสามขวบ และองค์ที่สองคือองค์ชายเจอันแดกุล แต่ทว่าพระองค์ก็ยังทรงพระเยาว์มาก ทำให้พระพันปีหลวงจองฮีเชิญบรรดาขุนนางใหญ่มาหารือทันที ฝ่ายขุนนางฮุนกูกงชินและพระพันปีหลวงต้องการคนที่ควบคุมได้ มีวุฒิภาวะ และเชื่อฟังคำแนะนำได้ดีกว่า ดังนั้นจึงได้มีการโยกสายกลับมาที่สายขององค์ชายอึยกยองเซจา ที่สมรสกับพระนางอินซู และมีพระโอรสอยู่สองพระองค์ ก็คือวอนซันกุลคนโต และจาซันกุลคนเล็ก และเมื่อพิจารณาระหว่างวอนซันกุลพี่ชายที่ประชวรเรื้อรัง กับจาซันกุลน้องชายที่แข็งแรง และได้รับการยอมรับว่ามีสติปัญญา พระพันปีจึงชี้ขาดให้น้องขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าซองจง แต่ทว่าจำเป็นต้องหาทางสร้างความชอบธรรมทางสายสืบราชวงศ์เพื่อให้รัชกาลใหม่มั่นคง เพราะพระเจ้าซองจงไม่ใช่พระโอรสของพระเจ้าเยจงโดยสายเลือด เพราะแท้จริงแล้วบัลลังก์ควรต้องตกไปเป็นขององค์ชายเจอัน ดังนั้นสิ่งที่พระพันปีและราชสำนักทำก็คือให้พระเจ้าเยจงรับพระเจ้าซองจงเป็นบุตรบุญธรรมอย่างเป็นทางการ เพื่อให้สืบราชสมบัติได้อย่างถูกต้องตามกฎมนเทียนบาน ระบบนี้เรียกว่าอิบยังเจ ซึ่งเป็นระบบรับบุตรบุญธรรมทางราชวงศ์ ใช้เวลามีช่องว่างระหว่างผู้สืบสายเลือดจริงกับผู้สืบราชบัลลังก์ และเพื่อกลบกระแสความวุ่นวาย ก็จัดพิธีขึ้นครองราชย์ในวันเดียวกันกับที่ข่าวสิ้นพระชนม์แพร่ออกไป ในพงศาวดารบันทึกว่า หลังจากที่พระเจ้าเยจงสิ้น และการขึ้นครองราชย์ของพระเจ้าซองจง พระโอรสของพระเจ้าเยจงถูกลดฐานันดรจากองค์รัชทายาทเป็นเพียงองค์ชาย และก็จบลงไปแล้วกับเรื่องราวของพระเจ้าเยจงที่แม้จะปกครองได้ไม่นาน แต่ก็เต็มไปด้วยอิทธิพลของเกมการเมือง อีกทั้งยังมีผลงานหลายอย่างที่พระองค์ได้ฝากไว้แก่ชาวโชซอนในยุคหลัง สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางมากับช่องของเรานะคะ ทุกๆยอดไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกการติดตาม คือแรงใจสำคัญที่ทำให้เรายังเล่าประวัติศาสตร์ต่อไปได้อย่างมีชีวิต อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพราะเรื่องราวของกษัตริย์ ราชินีและอำนาจมืดของโชซอน ยังมีอีกมากมายที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน และหากใครอยากฟังเรื่องราวอะไร ร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปไว้ได้เลยค่ะ และพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ